สวัสดีเพื่อนๆ3แต้มอีกเช่นเคยครับผมเมื่อวานเป็นไงล่ะครับไบรตันทางครอบครัวครับผมโอ้โหเต็มหลุมเลย2หลุมเต็มๆครับผมหรือ2โจ๊ะโจ๊ะเลยครับผมถือว่า บวกกันอีกแล้วนะตัววีในครอบครัวเราเสียดายนะเมื่อวานบาเยิร์นไม่มานะโอ้โหตัวติดดาวเมื่อวานไม่มาบาเยิร์น ลิเวอร์พูลมาไบรตันมาโอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วนะถือว่า บวกกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับครอบครัวเมื่อวานนะบอลสดก็โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับเมื่อคืนก่อน4ทุ่มนะ3ทุ่มถึง4ทุ่มนะ3บินติดเลยเมื่อวานโอ้โหทิ้งท้ายเป็นที่บอลอินโดนะกลับมายิง 3-1 3.75 นะถือว่า happy กันเลยนะสำหรับครอบครัวเมื่อวานนะครับผมทั้งหมดทั้ง10กลุ่มที่ผมดูแลนะโอเคยังไงก็ฝากติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้คัดมาให้3ตัวนะแต่วันนี้มีทีมรักเราเตะอีกแล้วนะแมนยูนะวันนี้คัดมาให้3ตัวถือว่า ค่อนข้างสวยเลยนะค่อนข้างสวยมากเลยนะวันนี้เมื่อวานในไลฟ์ พรีเมียร์ลีกเข้าหมดเลยนะที่ให้ไปบอลไทยท่าเรือกลับมาชนะเสียดายชลบุรีนะบุรีรัมย์เนี่ยโคตรดราม่าเลยกลับมาแพ้เฉยเลยโอ้โหไม่เป็นไรนะแต่สำหรับสายสูงเนี่ยฟินกันเลยทีเดียวงั้นก็ฝากครอบครัวไปด้วยนะครับถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่ชอบฟุตบอลสดหรือชอบ การแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้คุยแลกเปลี่ยนกันในครอบครัวเรื่องฟุตบอลข่าวสารกีฬาต่างๆเรามีให้นะครับผมพร้อมบทวิเคราะห์ต่างๆในโน้ตให้ด้วยนะอยากเข้ามาก็ทักมาที่ทางใต้รูปโปรไฟล์นะครับผมทางเข้าอยู่ใต้รูปนะเข้ามาได้ทักมานะทักไลน์แอดมาเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลวันนี้เลยดีกว่าว่าจะได้โจ๊ะโจ๊ะหรือลงหลุมกันนะครับผมวันนี้คู่แรกผมขอเลือกไปที่คู่เอกเลยดีกว่าผมเปิดเลยแมนยูเลยวันนี้แมนยูจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะถือว่าเป็นนัดล้างตาเลยนะครับนัดนี้ เพราะว่าล่าสุดจำได้ไหมที่โดนเบรนท์ฟอร์ดตบไป 4-0 นัดอีกวันหนึ่งเทนฮากต้องออกไปวิ่งกับลูกทีมบังคับเลยนะผลงานตอนนี้3เกมหลังแมนยูอ่ะชนะ2แพ้1นะล่าสุดไปแพ้นิวคาสเซิลมาแบบหมดรูปเลยนะสู้ไม่ได้เลยนะครับผมส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดนั้นนะล่าสุดไปเสมอไบรตันมา 3-3 นะ3นัดหลังสุดถือว่าดีนะเสมอ2ชนะ1แต่วันนี้มาเจอกับแมนยูที่เล่นในบ้านโอ้โหแมนยูเล่นในบ้านโคตรโหดเลยครับเพื่อนๆทั้งหลายผมว่าวันนี้แมนยู ตบสบายแน่นอนน่าจะเรียกโมเมนตัมกลับมาได้แล้วนะวันนี้นะถ้ายังพลาดอีกเนี่ยจบเลยนะอันดับโดนจี้กันเยอะมากเลยนะกำแพงวันนี้เปิดมา 0.75 นะ อาจจะมีขยับขึ้นไปถึง1ประตูนะครับผมดูแล้ววันนี้แมนยูมาแน่นอนเลยวันนี้จะใช้เป็นมักซิยาวนะบูโน่เฟร์นันเดสเอนโทนีแล้วก็เรดฟอร์ดนะครับผมกองหลังจะเป็นมาร์ติเนสกับวารานนะส่วนทางเบนฟอร์ดจะใช้เป็นเอมูโบกับโทนี่นะผมดูกำแพงวันนี้สื่อต่างประเทศค่อนข้างเอียงไปทางแมนยูเจ้าบ้านนะผลงานในบ้านอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ10-20 เกมยังไม่แพ้นะวันนี้ผมว่าวันนี้น่าจะแมนยูอ่ะผมว่าน่าจะใสเลยอ่ะปกติผมไม่ค่อยเล่นทีมรักนะวันนี้ขอเลือกไปที่แมนยูนะคู่แรกนะคู่ที่2ครับผม ขอเลือกไปที่ศึกฟุตบอลเยอรมันนะ คู่นี้อีกแล้วนะไลซิกกับดอร์ทมุนด์นะไลซิกไม่รู้จะเมาหมัด จะมาหายเมาหมัดวันนี้หรือเปล่านะแต่ผมชอบดอร์ทมุนด์มากเลยนะผลงานเจอกันมานะครับผมเพื่อนๆ3นัดหลังสุดเป็นทางไลซิกชนะ2ดอร์ทมุนด์ชนะ1นะแต่ผลงานทุกรายการในลีกอะไลซิกมันเมาหมัดตั้งแต่โดนแมนซีตบไปอะแพ้ไป3นัดติดแล้วอะตอนเนี้ยส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยเพิ่งโดนบาเยิร์นกดมานะถือว่าเสียหน้าพอสมควรเลยนะตัวตึงตัวแย่งแชมป์กับบาเยิร์นนะโดนบาเยิร์นตบไปอย่างนั้นเสียทรงเลยวันเนี้ยผมดูแล้วอะรายการถ้วยอะ เหมือนเมื่อวานผมก็พลาดนะแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเสียดายนะ ไปให้ยูเนียนนึกว่าแฟรงก์เฟิร์ตมันจะไม่เอานะสุดท้ายมันเอาบอลถ้วยนะแต่ผมดูแล้ววันนี้ดอร์ทมุนด์ดีกว่าครับผมกำแพงเปิดมาแค่ปอปาตาโกเมงแบบนี้เลือกเชียร์ดอร์ทมุนด์ดีกว่าสื่อต่างประเทศกับอัตรา1คูณ2ที่ผมดูไว้เมื่อเช้าอ่ะค่อนข้างเอียงไปทางดอร์ทมุนด์นะครับผมยังไงคู่นี้เลือกเชียร์เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ได้แน่นอน1ประตูก็ได้เฮแล้วคู่ที่3คู่สุดท้ายนะเป็นตัว V เลยตัว V สำหรับหน้าช่องวันนี้เลยสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับ4จะ เตะกับกิลวิซินเต้นะเป็นบอลถ้วยนะศึกฟุตบอลโปรตุเกสนะครับผมโดยผลงานที่เจอกันมานะเป็นทางสปอร์ติ้งนะเก็บชัยชนะไม่ได้ตลอดนะ 4-1 3-1 นะผลงาน2นัดล่าสุดของทาง กิลวิเซนเต้ไม่ค่อยดีนะแพ้ไป2เกมเลยนะ2นัดล่าสุดส่วนทางสปอร์ติ้งค่อนข้างดุเลย ตบอาร์เซนอลไม่ได้ด้วยนะฟุตบอลยูโรป้านะช่วงนี้แรงมาก ผลงานดี ผมว่าวันนี้ผ่านสบายๆเลยกำแพงเปิดมาอยู่ที่ 1.25 แล้วนะขยับจาก1ลูกนะผมว่าวันนี้เอียงมาอย่างเงี้ยสปอร์ติ้งลิสบอนแบบว่าไม่ต้องคิดมากเลยหนักๆเลยคู่นี้ผมใส่อย่างแน่นอนยังไงก็ฝาก3ตัวไว้ด้วยนะครับผมวันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมคลิปนี้แต่ถือว่า วันนี้น่าจะแตกอย่างแน่นอนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ3ตัวที่ชอบสรุปให้นะสปอร์ติ้งลิสบอนแมนยูแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์6 โมงเย็นนะครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ